อีกแล้ว ยัง คันนั้นจมอีกคันนึงก็จมอีกทำได้ก็จมอีกไปเรื่อยๆยูฮู
ไปก็ยากกันนะ เอาการเอารถ บ่ไทย ปรับมาแล้วบ่ได้
แล้วไอ้เตี้ยตัวนี้มันก็กำลังจะ คนเดิม คนเดิมมันกำลังจะ
ขาวๆนี่แล้ว
วันนี้รถไถ จมรวมกันทั้งหมดห้าครั้ง นี่คุณตา เดินมาแล้วก็ยิ้มยี่ <laughs> หาเทื่อแล้วมูนี่ <laughs> หลังจากหนึ่งนาทีแป๊บๆ
รอบไปรอบได้แบบนี้
เนื้อกันนี่ ใช่ไหมอ่ะ ไอเตี้ยนี่กำลังเดินมา ดูมัน ตึ้นใส่กางเกงทำไมรู้อยู่ว่ามันจะเปียกไม่ได้ใส่ขาสั้นเลย กำลังจะดึงกันแล้วตอนนี้ หาเสียงก่อน
พลิกสองรอบสามรอบแล้วเด้อ
ห้ารอบวันนี้
ดอก
เออล้วงหมดเลย ดึงกันแล้วไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อย ขึ้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเก็บกล้องเดี๋ยวมันจะจมอีก
บ่มาก็ยากว่า
น้าน้อยติดกล้องแล้วนี่
ติดกันแน่ติดกัน